หกแล้วครับประจำวันนี้ครับคู่สุดท้ายครับสำหรับวันนี้เลยครับ ก็จะเป็นทางด้านแฟชั่นชูในชุดสีดำครับวันนี้พบกับ บางลำเจียกครับบางลำเจียกเกมที่สองแล้วครับสำหรับพวกเขาครับเกมก่อนหน้านี้บางลำเจียกก็ชนะมา สี่ประตูต่อสองครับเจอกับเพชรเกษมสี่เกมนี้ถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้นี่มีลุ้นแน่นอนครับในอันดับจ่าฝูงครับ อาจจะต้องไปบี้กับทางด้านสิงห์ขาวครับ เอาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับบางเจียกแหมในชุดเรียกว่า ชุดใหม่เลยครับวันนี้ เปิดสนามเกมแรกได้ดีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอล ให้มาเก๋ลูกนี้เอายังถึงครับบอลไปทางซ้ายครับสุดเส้นแล้วหักกลับมาจังหวะนี้ยังติดเซฟครับ เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับของบางลำเจียกครับ บอลโอ้โหแม่ยิงเลยครับ ปล่อยออกข้างครับแบงค์เอาลูกทุ่มครับ เล่นสั้นครับช้าง เปิดย้ำมาทางซ้ายลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนครับ ออกข้างไปเองครับแม่เป็นบอลทุ่มของแฟชั่นชูครับ ก็ต้องบอกว่าแฟชั่นชู ถือว่าอันดับตารางคะแนนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยลงตัวครับ แบงค์เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้เอาโหม่งไปติดกันเองครับยังได้อยู่ครับ ให้มาแม่ตีจังหวะนี้กลับลั่นออกข้างไปเองครับเป็นบอลทุ่มทางขวาครับ เปิดชันแลบจังหวะสองยังได้ครับบางเจียก เปิดยาวไปเสาสองแล้วโอ้โหนี่ติดเซฟครับแล้วไม่ได้ครับโอ้โหเซฟได้ไม่พอครับตอนนี้ ตอนแรกเซฟได้แล้วก็ถือว่าจริงๆปัดได้ก็ถือว่าดีแล้วครับโอ้โหแต่มันยังดีไม่พอครับตอนนี้บอลน้ำหนักและความแรงค่อยๆกระดอนข้ามเส้นไปครับ โอ้โหเอาแล้วครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เกมผ่าน สองนาทีเศษเองครับ สกอร์แรกครับเป็นของทางด้าน บางลำเจียกครับขึ้นนำไปแล้วครับอย่างรวดเร็วเลยครับนาทีเศษครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแฟชั่นชู งานหนักแต่หัววันเลยครับ โอ้แล้ว ระวัง จังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันได้ครับ เล่นกีฬาฟุตบอลครับเล่นให้สนุกครับคำขอโทษนี่สำคัญครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน แฟชั่นชูครับปั่นโค้งแล้วลูกนี้แม่แต่ก็ยังยืนตรงนั้นครับ แย่มา ดูครับ หน่อยพลิกไปสวยครับหน่อยคนเดียวเลยแล้วที่ลองยิงด้วยเท้าซ้ายครับแม่ ไม่ได้ครับ เสิร์ฟยาวมาไม่ผ่านครับนายโหม่งทิ้งมาจังหวะสอง ยังเป็นของแฟชั่นชูครับ เป็นสั้นๆครับบางลำเจียก ขอสั้นครับหนึ่งสอง บังอยู่แล้วตูครับแม่พลิกลูกนี้สวยครับนาย แล้วฝ่าวครับแม่ เล่นสั้นครับช้าง ให้มาตรงกลางครับหน่อยซ้ายมีว่างเลยครับเก๋เปิดจังหวะเดียวโอ้โห เราเล่นเร็วทันทีครับจะให้ตีแม่ไปรอบอลนานครับลูกนี้ช้าไปหน่อยครับ บังออกหลังครับ แบงค์เปิดไปทางซ้ายครับเก๋ เกมผ่านห้านาทีแรกแล้วครับสกอร์นี่เป็นบางลำเจียกนำอยู่โอ้โหแล้วจะให้ตัดหลังลูกนี้ไปติดพวกเดียวกันเองครับล็อกมาสวยครับช้าง ช้างไปต่อครับ จังหวะสองเอาแม่ขา ซ้ายกับขาขวาไปทะเลาะกันเองครับ ทันหรือเปล่าทางซ้ายโอ้โหลูกนี้ ไม่น่าจะทันแล้วครับโอ้โหจ่ายแรงเกินครับโอ้โหตีนี่วิ่งสุดเหยียดได้ครับลูกนี้ยังไงก็ไม่ทันครับ ต่อสั้นๆครับแบงค์ บอล มาที่แบงค์ครับว่างเลยครับเปิดหักมาโอ้โห สองคนครับไม่ถึงบอลทั้งคู่ครับ จังหวะสุดท้ายก็ไม่โดนใครเลยครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของแฟนชูครับ เอาแล้วช้าอีกครับแฟนชูบอลแย่งกลับมาได้ครับบางเจียก ให้ออกมาแบงค์ครับทางขวา บอล เก็บมาแล้วโอ้โหดูแกจ่ายให้ตีแต่ละลูก โอ้คิดว่าตีเป็นยูเซนโบหรือเปล่าครับโอ้โห ถ้าเป็นโรนัลโดเนี่ยเดี๋ยววิ่งทันนะลูกแบบนี้ โอ้ จ่ายนี่ต้องบอกว่าเผื่อเยอะเกินครับ บอล ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ออกมาทางซ้ายเลยครับบาลานเจียที่เก๋ครับ ทางขวางสนามทางขวากลับมาบอล บอลเข้าในหลอกสวยครับแล้วยิงเองลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมา จังหวะสุดท้ายก็ โอ้ หาจังหวะจบจนได้ครับบาลานเจีย โอ้แล้วหลุดมาสวยครับยิงไม่ตรงกรอบอีกช้างโอ้โหลูกแบบนี้ดูครับ ไม่ค่อยเน้นครับบางลำเจียก เอาแล้วไปเล่นยากครับแฟนชู บอล ย้อนกลับมา แบงค์ยิงครับแล้วโอ้โหใกล้เคียงทีเดียวครับจังหวะนี้ เขาจะขอเปลี่ยนตัวสำหรับทางด้านแฟชั่นชูครับ เปลี่ยนก่อนเลยครับแฟชั่นชู ตามที่บอลครับ บอลกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ช้าง ดึงรอเพื่อนอยู่แล้วให้มาบอล ไม่ผ่านครับจังหวะสองตี ตีเอ้าแล้วดูว่าจังหวะนี้แม่ บางอยู่คืนกันมาเบิ้ลจังหวะเดียวสวยครับข้างในจับบอลไม่ดีครับ บอล หักตรงกลางมาสวยครับหน่อยคือหนึ่งสองมาที่บอลอีกทีหนึ่งแล้วลง เข้าขวามาแล้วไหลลูกนี้สวยแบงค์เลือกครับเปิดแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับเก๋ เอ้ยล้อจังหวะจนเรียกว่าขาตายเลยครับสำหรับกองหลังครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้เอา หน่อยออกมาครับส่งป่าลงมาครับ เอาแล้วไปเล่นยากครับแฟชั่นชูโอ้โห ลูกนี้ เกือบแล้วครับ บอลกลับไปตั้งกันใหม่ครับนายเปิดจ้าลูกนี้ติดบล็อกแต่ว่าแหมยังชันแหลบเข้าทางผู้สาประตูครับ เล่นเร็วเลยครับ นายง้างอยู่แล้วเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ลึกเข้าซองครับ ช้าง ช้างหักตรงกลางมาบอล แบงค์ เปิดยาวมาลูกนี้ก็แรงเกินครับ เปิดชันแลบเอาแล้วดูครับเสียบอลอีกแล้วครับแฟนอยู่ แบงค์ จะไปเข้าในไม่ดีครับแล้วโดนดักกลับมาได้เอาสามคนครับตีจังหวะแรกไม่ดีครับ ยังได้อยู่ครับตีโยกเข้าในแล้วโดนแย่ที่บอลลูกนี้ หักเอาแล้วไปเลี้ยงออกข้างเองจังหวะสุดท้าย ปาน ยิงครับชันแลบแล้วเอาสองครับ เดินเร็วทันทีครับเอาให้มาสวยครับ ข้างหน้าสามคนให้มาที่ตีครับโอ้โห จ่ายย้อนหลังอีกแล้วครับ ดูว่าวันนี้ตีได้บอลแต่ละทีไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เตะมุมทางด้านซ้ายครับ ของแฟชั่นชูครับ ยกมาเสาสองแล้วแม่โมงนี้ไม่เข้า ยังดูครับสวนกลับขึ้นมาบางเจียกช้างจับแรกไม่ดีครับเตะทิ้งเลยครับแฟนชูเอ้าแล้วไปจับบอลคืนหลังกลับมายังได้ครับเอาแล้วสองคนตีโยกอยู่ทางขวาบ้างครับ ตีจะลุยไปลูกนี้ดูครับเจอกับนายแล้วไปไม่ได้ครับสุดท้ายออกหลังไปเองครับเป็นโกลคิกขึ้นมาครับ เป็นสั้นๆเลยครับแบงค์ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนาย หนึ่งสองครับค่อยๆเซตกับบอล บอลโอ้โหไหลมาสวยครับแล้วยิงโอ้โหช้าง ยิงไม่พ้นครับแล้วจะมีการขอเปลี่ยนตัวครับโอ้ถอดตีออกแล้วตอนนี้ เอาแบงค์ออกแล้วส่งเอ็ดดี้ลงไปเช่นเดียวกันครับสำหรับบางเจียก เอาแล้วมาจับลูก โอ้โหออกข้างไปเองครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนายเปลี่ยนแกนเร็วเลยครับทางซ้ายครับ บานออกทางซ้ายครับเก๋ โอ้โหให้มาแหมเกือบหลุดเอายังถึงครับแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ดีครับเอ็ดดี้นะ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของแฟชั่นชูครับตอนนี้นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับบางเจียก เปิดจ้าวขึ้นมาไม่ผ่านแต่ก็ยังกลับมาที่เสาตู้ครับ ย้อนกลับมา โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้เพื่อนเล่นไม่ได้ครับแฟนชูโดนตักกลับมาครับบางเจียก บอล บอลหักมาลูกนี้สวยครับเก๋ ต่อมาตรงกลางไม่โยกไม่ผ่านอีกช้าง เราดูกันตอนนี้ มือครับแม่ไปดันครับ เล่นเลยเล่นก่อนครับเล่นก่อนครับ เอา เออสงสัยอยากเปลี่ยนตัวเร็วครับช้าง เปิดฉลับไม่ดีครับดูว่าบางเจียกดักกลับมาได้ ปาน ยิงเองโอ้โห แล้วดูครับเข้าครับโอ้โหจังหวะนี้ หล่อทำท่าจะส่งแล้วมีเพื่อนวิ่งแลบให้ สองคนครับโอ้โหป่านยิงหักข้อลูกนี้เข้าเสาแรกครับโอ้โหผู้สาตู จังหวะไปเทตามตัวผู้เล่นครับดูครับโดนยิงย้อนกลับมาสวนเสาเฉยเลยครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ บอลเปิดไม่ทะลุอีกครับ เราปั๊มที่บอลไม่ฟ้าครับจังหวะสองไปต่อครับ จะไปลุยลูกนี้ยากเกินครับ ขึ้นทางขวาครับบางเจียก ย้อนกลับมาไหลครับบอล ดีดเน่งเน่งโอ้โหควายยิงลูกนี้ก็เข้าซองอีกครับ โอ้โหดูว่างเลยครับ บอลให้ทางขวามาเอ็ดดี้สั้นๆครับ ช้างกลับไปตั้งกันใหม่ครับนั่น เล่นกันง่ายขึ้นนะตอนนี้สกอร์นำสามประตูครับ บอล เอ็ดดี้เปิดยัดขึ้นมาทางขวาครับที่ว่างครับช้าง ตบย้อนมาเอ็ดดี้ล็อกไหลหลังมาบาสโอ้โหไม่ผ่านจังหวะสองบอล ยิงไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ ต้องขอเปลี่ยนตัวครับ ทางด้านแฟชั่นชู หักมาแล้วดูก็จังหวะนี้ ให้ไม่ทะลุอีกครับ ดักกลับมาได้ครับบางเฉียก บาส ป่าน ให้โอ้โหง่ายเกินนะจังหวะนี้ โอ้โหแต่ว่าให้บอลลูกนี้แรงเกินไปครับดูว่าเพื่อนเล่นยากเลยครับนายบังครับโอ้โหแล้วใหญ่กว่าครับนาย ขวาว่างเลยครับ บาสเปิดมาไม่ผ่าน เตะทิ้งครับ ขอสั้นๆครับ ขวาว่างเลยครับ เอ็ดดี้ บาส ดึงแล้วย้อนกลับมาเด้งๆบอลไปครับโอ้โหลูกนี้ฉลับแล้วได้เป็นเตะมุมครับ ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ เอาแล้วช้าครับเอ้า โอ้แต่ว่าดูแล้วบางเฉียกเพื่อนไม่เล่นครับ อ้าวแล้วฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับแฟชั่นชู เอามาดูครับโอ้โหฟรีคิก ระยะค่อนข้างจะได้ลุ้นเนี่ยป่านยิงมาไม่ผ่านครับ แล้วหมด